ระหว่างวันไม่อนุญาตให้ปูนอนเด็ดขาด จะขึ้นมาเล่นจะขึ้นมาพักหรืออะไรก็ช่าง ต้องอยู่สภาพนี้เท่านั้น นะครับ เพราะว่าอะไร พวกเราจะได้เรียนรู้ว่าเนี่ย นะพระที่ถือกิจ ข้อวัดปฏิบัติของพระจริงๆ ตื่นเช้ามาแล้วเก็บที่นอนแล้วจะไม่กางนอนอีกเลยจนกว่าจะถึงเวลาจำวัดจริงๆ อันนั้นก็คือข้อวัดปฏิบัติของพระที่ท่านยึดถือปฏิบัติอย่างแท้จริง ส่วนพระที่ นอนอยู่อะไรเงี้ยก็ก็เป็นอัธยาศัยเป็นจริตของแต่ละรูปรูปไป แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความจริงแล้วก็คือนะครับที่นอนทำไมถึงเป็นที่นอนแบบนี้ ก็เพื่อให้รู้ว่าเนี่ยจริงๆแล้วพระนอนจริงๆอ่ะพระก็นอนแค่นี้แหละ เพราะมีศีลข้อห้ามไม่ให้พระนอนที่นอนสูงใหญ่และหนานุ่ม ไม่นอนนุ่น ไม่นอนสำลีอะไรที่ยัดไว้ภายในนะครับ ก็เลยนะนอนได้ไม่ไม่ไม่เกินหนึ่งข้อนิ้วนะครับ ในการความหนานะซึ่ง แบบที่คุณครูนอนนี้ก็คือพระก็นอนได้นะครับ แต่ไอ้ที่นอนแบบที่เรานอนอยู่บ้านนั่นหนาใหญ่อะพระนอนไม่ได้ อันนี้ก็เลยให้พวกเราลองลองได้รู้ได้สัมผัสนะ ว่า อยู่บ้านเรานอนนอนเสื่อนอนที่นอนบางๆแบบนี้ไหม